ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สาธุ อรหังสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเมตตามหาสรรพสัตว์ทั่วโลกที่เกิดมาแล้วแต่ลำบาก ทั่วหน้าทุกชาติ ทุกศาสนา ตามธรรมชาติ เมื่ออาตมาเข้านิพพานแล้ว ครบ 5,000 ปีเป็นที่สุด โลกจะหมุนเข้าใกล้จำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ 2,500 ปี มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติในระยะ 30 ปี สิ่งที่สาธุชนไม่เคยเจอจะได้เห็น ไม่เคยพบจะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปให้หลับกลับตื่นขึ้นมาอาละวาดยิ่งนัก มนุษย์นอกศาสนาจะรบราฆ่าฟันกัน จนถึงเลือดตนเองนองเต็มพื้นดิน พื้นน้ำจะลุกลามเผามนุษย์ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลาย เหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินจะลุกเป็นเปลวไฟ ต่างฝ่ายจะตายไปอย่างละครึ่งหนึ่งจึงจะล้มเลิก ส่วนพุทธศาสนิกชนผู้ทำแต่บุญเดินตามทางตถาคต สามารถระงับร้อนไม่รุนแรง แต่หนีภัยพิบัติไม่พ้น ไฟจะลุกลามทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็น ลูกไฟจะตกจากฟ้า เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำ สงครามจะเกิดทั่วทิศ ทหารจะเป็นเจ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุกแคว้นจะอดอยาก พลูหมากจะหมดเปลือง สีเหลืองจะชนะ สีขาวจะแพ้ภัยในที่สุด ครุฑจะบินกลับฐาน คนจะกลับบำรุงพระ โลกมนุษย์กำลังเข้าสู่กลียุค จะทำให้เกิดภัยธรรมชาติจากดิน น้ำ ลม ไฟ จะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่3ตามมา มนุษย์จะตายไปกว่าครึ่ง ลูกศิษย์ได้ถามหลวงปู่ว่า ตอนนี้มันเกิดสงครามขึ้น ที่หลวงปู่เคยบอกว่าจะมีสงครามเกิดขึ้น อันนี้จะถึงหรือยังขอรับ หลวงปู่ตอบว่า แล้วที่มันยิงกันไม่ใช่สงครามหรืออย่างไร ถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นใหญ่ๆ มันจะเกิดขึ้นจากเล็กๆน้อยๆ แล้วมันก็กำลังจะสะสมเหตุและผลให้เกิดขึ้น หรือเรียกว่ามีข้ออ้างทั้งนั้น กิเลสทั้งหลาย ความอาฆาตพยาบาททั้งหลาย ความพอใจ ความไม่พอใจ เกิดจากข้ออ้างทั้งนั้น เกิดจากอกุศล เกิดจากความไม่พอใจ เกิดจากความบาดหมาง เขาเรียกว่าเกิดจากผลประโยชน์ทั้งนั้น สรุปแล้ว สงครามทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีผลดีกับใครเลย นี่เขาเรียกว่ายักษ์นอกศาสนากำลังจะห้ำหั่นกัน แต่ถามว่าพวกโยมมีผลกระทบหรือเปล่า นั่นเขาเรียกว่าภัยสงคราม เป็นของธรรมดา เป็นธรรมชาติ เมื่อมนุษย์ทั้งหลายยังมีโลภ มีโกรธ มีหลง มีความอาฆาต มีพยาบาท สงครามไม่มีทางจบลงได้ แต่สงครามในยุคนี้มันเป็นสงครามที่ล้างเผ่าพันธุ์ โยมเข้าใจที่ว่าล้างเผ่าพันธุ์หรือไม่ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาทำสงครามกัน เขาต้องออกรบ เจอกันประจันหน้ากันด้วยซึ่งซึ่งหน้า แต่สมัยนี้มันต่างกันมาก เพราะเป็นสงครามที่ล้างเผ่าพันธุ์กันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ โยมรู้หรือเปล่าว่านิวเคลียร์หนึ่งลูกสามารถทำลายล้างเมืองทั้งเมืองเลย แล้วมนุษย์นี้โยมว่ามันจะกลายหายไปไหนหมด ขนาดบ้านเรือนบ้านช่องยังไม่อยู่ และมนุษย์จะอยู่ได้หรือ แล้วอย่างนี้มันใช่ล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่า มันมีผลกระทบต่อโลกหรือไม่ นี่คือว่ามนุษย์ทั้งหลายที่ไม่มีศีลมีธรรมแล้ว ไม่ยำเกรงกลัวบาปกลัวกรรมกันแล้ว มันก็เรียกว่าเป็นกรรมของโลก เป็นกรรมของมนุษย์ เพราะว่าศาสนาได้เคลื่อนเลื่อนมาถึงจุดกึ่งพุทธกาลแล้ว ก็เป็นของธรรมดา ตามที่พระพุทธองค์ท่านได้พยากรณ์ ได้รู้การไว้แล้วว่ามันจะเป็นเช่นนี้ ว่าต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์ทั้งหลายจะมีความชอกช้ำ คนดีคนมีศีลจะอยู่ลำบากนั่นเอง เขาจึงทำให้คนที่มีศีลมีธรรมมารวมตัวกัน เพื่อผนึกกำลังให้มีกำลัง เอาธรรมธาตุมารวมกัน เพื่อรักษาเชื้อเผ่าพันธุ์ไว้ รักษาศีลภาวนาให้มันเกิดปัญญาญาณ เมื่อมันเกิดปัญญาญาณแล้ว มันก็จะไปเผยแพร่ในธรรม ให้มีความเชื่อ มีความศรัทธา ให้มีที่พึ่งเป็นสรณะได้ ก็เรียกว่าเป็นการจรรโลงศาสนา จรรโลงเผ่าพันธุ์ จรรโลงความดีอย่างนี้ให้คงอยู่ แต่มนุษย์ที่มันขาดจากศีลจากธรรม หรือเรียกว่ามนุษย์นอกศาสนา หรือยักษ์นอกศาสนานี้ เขาเรียกว่ามาร อย่างนี้เราไม่สามารถไปห้ามเขาได้ เพราะกรรมมันมีของแต่ละบุคคล และเป็นเผ่าพันธุ์ แล้วยุคนี้เขาเรียกว่าเป็นยุคที่ว่า เมื่อต้องตายในกรรมที่เป็นเผ่าพันธุ์ ก็ต้องตายเป็นหมู่คณะ มีคนถามว่า บุญอันใดวิบากกรรมอันใดที่ไปเกิดในต่างประเทศ หรือประเทศนั้นประเทศนี้ มีบุญจำแนกอย่างไร จึงต้องได้ไปเกิดเป็นคนประเทศนั้น เกิดประเทศนี้ มันเกี่ยวกับบุญไหม เขาบอกว่าอย่าว่าแต่มนุษย์ที่เป็นคนสยามเป็นไทยเลย หรือว่าที่เขากำลังห้ำหั่นกันอยู่ในขณะนี้ ความเป็นจริงแล้ว เรานั้นเวียนว่ายตายเกิดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชาติไหน แต่คนที่เขามีบุญ พอเขาทำบุญอธิษฐาน เขาก็จะบอกว่าบุญของข้าพเจ้าที่ทำแล้ว ในทาน ศีล ภาวนาทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้านั้นประสบแต่ความดี พบเจอแต่พระพุทธศาสนา พบแต่ความดี ให้ทันในยุคของพระศรีอาน ในเมื่อเป็นอย่างนั้นอธิษฐานอย่างนั้น เขาจึงบอกว่าสยามนี้จะเป็นแหล่งแห่งความเจริญ ที่มีพระพุทธศาสนาจะงอกงามไพบูลย์ นั่นก็หมายความว่า แม้แต่พระศรีก็ยังต้องมาตรัสรู้ณเมืองสยาม แม้แต่ว่าพระศรีก็ดี พระอริยบุคคลก็ดี แล้วมีคนแย้งว่า อ้าว แล้วทำไมองค์พระสมณโคดมไปตรัสรู้ที่อินเดียเล่า ก็เมื่อตอนนั้นมันยังไม่เป็นอินเดียใช่หรือเปล่า ที่นี่ก็ยังไม่ใช่สยาม แต่มันเป็นชมพูทวีปเดียวกัน แต่อยู่คนละทิศแค่นั้นเอง ดังนั้นแล้วเมื่อเรามีอธิษฐานในการทำบุญสะสมมา อย่าพูดว่าพวกโยมเกิดมาเท่าไหร่แล้วเลย ไม่ต้องไปถามหากัน ถามในปัจจุบันนี้ เมื่อเรามีความปรารถนาอธิษฐานบุญอย่างนี้ บุญตรงนี้ที่เราอธิษฐานนี่แหละ มันถึงจะได้มาเกิด แล้วคนที่ไม่นับถือศาสนาเลย จะเป็นอย่างไร ก็จะต้องไปเกิดตามรัฐนั้น รัฐนี้ที่ไม่นับถือศาสนาอะไรทั้งนั้น คนที่จะมานับถือศาสนาพุทธได้ ต้องมีวาสนาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน บางคนก็มีวาสนาต่อพระอัลเลาะห์ บางคนก็มีวาสนาต่อพระคริสต์ พระเยซูเจ้าอย่างนี้ แล้วแต่วาสนา พูดง่ายๆ แล้วแต่จริต แต่ว่าคนที่มานับถือศาสนาพุทธนี้ เป็นสายแห่งปัญญาญาณ แสดงว่าคนที่มานับถือศาสนาพุทธนี้ แสดงว่าต้องมีญาณทัศนะ ล่วงรู้ว่ามาอยู่ศาสนานี้น่าจะดี นี่จึงเรียกว่าเป็นบุญวาสนา นั่นก็หมายถึงว่า สรุปว่าบุคคลนี้ไปเกิดประเทศนั้น ประเทศนี้เพราะเหตุนี้ แล้วประเทศใดที่มีความยากจนแร้นแค้น หัวโตไปหมดน่ะ ประเทศเหล่านี้ขาดการให้ทาน ก็จะไปอยู่ในจำพวกเดียวกัน พูดง่ายๆให้เข้าใจแบบภาษามนุษย์ก็คือ คุกที่คุมขังแต่ละเขตแต่ละแดน ก็อยู่ที่วิบากกรรมแห่งการสร้างบุญกุศลมาไม่เท่ากัน นั่นก็คือจำแนกด้วยคำว่าศีลนั่นเอง บุคคลนี้ขาดการให้ทานก็ต้องไปอยู่ในจำพวกเขตนี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นประเทศอะไรก็ดี บุคคลที่เคยสะสมทาน ศีล ภาวนามาก็มาอยู่ในเขตนี้ นับถือศาสนานี้ก็มาอยู่ที่นี่ แล้วโยมสังเกตหรือไม่ว่าสยาม ลาว พม่า นับถือศาสนาพุทธไหม เพราะมันเป็นแผ่นดินเดียวกันหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน เคยเป็นพันธมิตรกัน แต่เพราะอะไรมันต่างคนต่างมีความโลภ อยากจะเป็นอิสระต่อกัน อยากจะเป็นใหญ่ นี่คือความอยาก ความทะเยอทะยานอยากทั้งหลายนี้ นำไปสู่หายนะทั้งนั้น นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง นี่มันเป็นอย่างนี้ โยมเห็นไหม ทำไมประเทศอื่นๆ เขาจึงมีความเจริญ มีความศรีวิไล ต้องเข้าใจว่าความเจริญความศรีวิไลที่แท้จริงแล้ว แต่ไม่ได้มีความเจริญความศรีวิไลในศีลธรรม ในจริยธรรม โยมก็เห็นแล้ว เป็นยังไง สร้างมาเจริญแค่ไหน ร้อยปีพันปี แต่การทำลายล้าง แค่ชั่วพริบตาเดียว ใช่หรือเปล่า แต่การที่มนุษย์ไม่ต้องมีความศรีวิไล ไม่ต้องมีความสะดวกสบายมากจนเกินไป มันก็ทำให้มนุษย์นั้นมันอยู่ในความสมถะ มีความพอเพียง นั่นก็คือความสงบ ดังนั้นแล้วไม่ใช่บอกว่าประเทศที่มีความศรีวิไล มีความเจริญแล้ว เขาทำบุญมาดี ไม่จริง ถามว่าโยมกินเพื่ออิ่มไหม นอนก็เพื่อให้หลับหรือเปล่า แล้วถ้าโยมมีบ้านหลังใหญ่โต มีเรือนใหญ่โต คฤหาสน์ใหญ่โต และโยมจะนอนตรงไหนล่ะ ร่ำรวย มีเงินทองมากมาย แล้วโยมจะกินให้พุงแตกหรืออย่างไร กินเพื่ออิ่มหรือเปล่า ดังนั้นความศรีวิไลมันมีประโยชน์หรือเปล่า ความเจริญก้าวหน้ามีประโยชน์หรือเปล่า มันแค่ให้ความสะดวกสบายกับมนุษย์ แต่เมื่อมันเกิดความสะดวกสบายกับมนุษย์มากเกินไป มันเป็นยังไง มนุษย์ก็ขี้เกียจไหม เขาเรียกว่าติดในสุขมาก หลงมาก เมื่อหลงมากแล้ว พอมันขาดแคลนในความหลง ในความอยาก ทีนี้มันก็จะเกิดความโลภ อยากได้ทรัพยากรของประเทศนั้นประเทศนี้ โลภไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นโยมไม่ต้องเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับใครเขาทั้งนั้น ขอให้โยมมีความสุข แล้วก็ที่สำคัญ เรามีลมหายใจเข้าหายใจออก คือมีชีวิตอยู่แล้ว ได้มีโอกาสได้ทำความดี ชื่อว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้ว เข้าใจหรือเปล่า น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้ เพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ